รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า Isuzu Dragon นะครับ ตัวนี้เป็น Dragon Eye แล้วนะครับ ปี ศูนย์สอง นะครับ สี่ ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สีสันโดยรวมเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าพอได้นะครับ มีบุบบ้าง มีลักยิ้มบ้างนะครับ ตามสภาพนะครับ รถคันนี้นะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างถือว่าดีนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ภายในเป็นไฟฟ้านะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ขันลงขันหน้าถือว่าเดิมนะครับ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ แผ่นแดมกันร้อนยังอยู่ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ ภายในก็ตรงโซนหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ พวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมนะครับกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ ไม่ขาดทั้งซ้ายและขวานะครับ เบาะหลังแคปก็ไม่ใช่แคปนะครับ เป็นสี่ประตู เบาะหลังไม่ขาดนะครับ ถือว่าภายในค่อนข้างสวยนะครับ ภายนอกอาจจะมีตำหนิสีบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ รถคันนี้ใครหาใช้ช่วงปีใหม่อยู่นะครับ สี่ประตูคันนี้น่าจับตานะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตัวเมืองนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า